สวัสดีค่ะพบกับช่องวินวินนะคะวันนี้เรามาปอกทุเรียนอีกแล้วค่ะนี่ ได้ทุเรียนมาลูกหนึ่งนะคะเราจะปอกเลยนะคะ ปอก อย่างนี้ก่อนเนาะ วันนี้มีดปลายแหลมไม่มีมีแต่มีดใหญ่มันจะปอกได้ไหมมีดปลายใหญ่ น่าจะได้มั้ง เดี๋ยวก่อน แป๊บ ฮัลโหล อ่ะจ้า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  จ้าจ้าแป๊บหนึ่งนะแป๊บ จ้าจ้า มา
แล้วก็ปอกไม่เป็นใช้มาทำไมไม่รู้ รู้ปอกยังไงอะ ให้คนปอกไม่เป็นมาปอกทุเรียน จะเป็นไหนกันไม่รู้ นั่น ต้องกินกัน อืม ปอกยากปอกเย็น โอ้ ต้องกินกัน คนปอกเป็นก็ไม่มา ไหนก็ไม่รู้ ปอกยากปอกเย็นนะเหรอ เฮ้ย ปอกได้ตรงมาก นี่กินง่ายดี ยากอีกเหรอ
โอ๊ยเขาไม่ได้ให้ปอกแบบนี้โฟก มันเละหมดแล้ว
มันปอกไม่ออกสักทีหนูก็ขึ้นนะเนี่ย
พอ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 โอ้โห หมดกัน
นี่เนี่ยเอาช้อนแงะออกเหมือนไอติมก็ได้
ไม่ต้องกงไม่ต้องกินกันแล้ว